สิ่งที่เห็นรถคือรถไม่ได้วิ่งเลนปกติทำไมต้องมาอยู่ทางซ้ายแล้วซ้ายมาก แล้วขับมาเร็วด้วย แล้วน้องหนูอยู่เลยเลยเส้นเขาออกไปอีกด้วยซ้ำถ้าหนูยังอยู่ตรงกลางสะพานจริง
อืม
น้องหนูคงไม่กระเด็นออกไปข้างนอกแล้วค่ะ
เขาก็มีอาการเจ็บหน้าอก ก็เลยขอไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนซึ่งได้ประสานทางแพทย์เนี่ยให้ตรวจ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดด้วย
สาวเล่านาทีสลด พี่สาวกับน้องชาย ถูกติ๊กชิโร่ขับรถพุ่งชนด้วยความเร็ว ยืนยันไม่ได้จอดจักรยานยนต์กลางสะพาน เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปติดตามกันได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับ
ซ้าย แล้วเด็กอีกคนหนึ่งกระเด็นลงไป คุณลองคิดสิ เขาจอดเพราะว่าของตก ลูกคนกลางไปเก็บ ไม่ไม่ฉันฉันฉันไม่เข้าใจว่าทำไมขับเร็วขนาดนี้
ก็ขึ้นสะพานจะกลับบ้านปกติค่ะ แล้วทีนี้ระหว่างนั้นขวดหนูเป็นคนถือขวดน้ำขวดน้ำตกหนูเลยบอกน้องชายว่าเฮ้ยขวดน้ำตกจอดแป๊บนึงจอดริมๆนะแล้วน้องเขาน้องหนูก็เบี่ยงเข้าเลน
ครับ
ทีนี้หนูก็วิ่งไปเก็บขวดน้ำระหว่างที่หนูวิ่งวิ่งจะไปหาพี่เขาอะมีรถตู้ใหญ่ๆคัน
อืม
สีดำคันหนึ่งผ่านผ่านหน้าหนูไปแล้วเร็วมากพี่แล้วที่สิ่งที่เห็นรถคือรถไม่ได้วิ่งเลนปกติ
อืม
ที่ปกติรถเขาจะเขาจะวิ่ง ทำไมต้องมาอยู่ทางซ้ายแล้วซ้ายมาก
อืม
แล้วขับมาเร็วด้วย
ครับ
ทำไมต้องทำไมรถ ที่ขับมาเป็นเลนปกติทำไมไม่ขับตรงคะถ้าขับตรงยังไงก็ไม่ว่าจะขับเร็วแค่ไหน
อืม
ตรงก็คือตรง
ครับ
แล้วน้องหนูอยู่เลยเลยเส้นเขาออกไปอีกด้วยซ้ำถ้าถ้าหนูยังอยู่ตรงกลางสะพานจริงน้องหนูคงไม่กระเด็นออกไปข้างนอกแล้วค่ะ
อืม
ด้านพันตำรวจเอกนเรนทร์ผู้กำกับการสน.คันนายาวเผยว่าติ๊กชิโร่มีอาการเจ็บหน้าอก เลยขอตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน แต่ประสานทีมแพทย์ให้ตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแล้ว ไปติดตามในคลิปนี้กันต่อครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวคงต้องไปดูภาพกล้องวงจรปิดนะครับทั้งที่เกิดเหตุแล้วก็กล้องของหน้ารถ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เป็นคู่กรณีนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของการอ่ารักษาพยาบาลของน้องของพี่สาวของของพี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ของรักษาพยาบาลคือน้องชายค่ะ
น้องชาย
พี่สาวหนูเสียชีวิต
อ่าของน้องชายเนี่ยก็คง ก็ ดำเนินการรักษาพยาบาลตามขั้นตอนไปเลยนะครับคุณพ่ออยากอยากจะอยู่โรงพยาบาลไหนยังไงก็ก็ลองดูหมอเฉพาะทางที่ที่เก่งที่สุดนะครับเพราะเมื่อกี้ทางอ่าทางญาติของคู่กรณีเนี่ยก็ก็ได้มาคุยกับผมแล้วว่าในส่วนของค่าอ่า จัดการเกี่ยวกับศพพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเตรียมเงินส่วนหนึ่ง ไว้เพื่อช่วยเหลือนะครับแล้วก็ในส่วนของการรักษาพยาบาลเนี่ยเขาก็แจ้งมาแล้วว่า เดี๋ยวเขาจะพยายามหาโรงพยาบาลหรือว่าหาแพทย์เนี่ยที่เป็นแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บตรงนี้เนี่ยให้ นะครับเขาก็คงจะช่วยเหลือเต็มที่นะครับในส่วนของคุณติ๊กชิโร่ที่ ที่เป็นผู้ขับขี่นะครับหลังจากเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็
ฮัลโหล
มีอาการเจ็บหน้าอก ก็เลยขอไป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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 
รักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
คุยอยู่ระหว่างตำรวจ
พญาไทนวมินทร์นะครับซึ่งได้รับการแอดมิทเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเช้าแล้ว
ยังยังไม่เห็นยังไม่เจอ นะ
นะครับ
โอเคครับ
ซึ่งเราก็ได้ประสานทางแพทย์เนี่ยให้ตรวจ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยนะครับซึ่งการขับขี่อะไรต่างๆเดี๋ยวคงต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้มากกว่านี้หน่อยนะครับเพราะเหตุมันเพิ่งเกิดเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยก็จะไปเก็บกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็กล้องวงจรปิดของกล้องหน้ารถ แล้วก็ดูเส้นทางการขับขี่พร้อมกับร่องรอยการเฉี่ยวชนนะครับแล้วก็คงจะต้องนัดมาเจรจากันแล้วก็อธิบายในส่วนของการขับขี่ที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คงจะ ต้อง กล่าวคำว่าต้องเสียใจด้วยนะฮะว่าเหตุการณ์แบบนี้คงคงเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ทางตำรวจเนี่ยก็จะได้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับทางเราเนี่ยยึดหลักใน ยึดหลักความถูกต้องหลักกฎหมายแล้วก็ยึดหลักการเยียวยาผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ